ถ้าเรารอให้กระจกมองข้างนะครับเลยแล้วรถมันบานออกไป มันก็จะช้านะครับ แต่ถ้ารถมีความเร็วเราจะหมุนพวงมาลัยตอนที่เสา เอ สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการเลี้ยวนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆมือใหม่หลายคนนะครับยังไม่เข้าใจวิธีการเลี้ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ สำหรับมือใหม่งงๆว่าเอ๊ะเลี้ยวยังไงพ้นไม่พ้นต้องทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเป็นตัวอย่างแล้วก็ลองดูว่า เวลาเลี้ยวเนี่ยเราทำยังไงเพื่อให้รถนะครับเลี้ยวออกมานะครับพ้น ด้านข้างไม่ไปครูดนะครับวิธีการจะเป็นยังไงไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับ สำหรับการเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับสำหรับมือใหม่นะครับเวลาเลี้ยวเนี่ยนะครับผมเคยสอนไว้หลายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาย้ำให้เพื่อนๆได้ดูอีกหน้าฝั่งขวามือครับเห็นไหมเห็นป้ายแดงๆไหมนะครับที่เขียนว่าทางออกนะนะครับ กระจกมองข้างเลยป้ายครับนะครับพอเลยปุ๊บนะครับหมุนครับหมุนโค้งมาครับปุ๊บโค้งมารถเคลื่อนที่ช้าๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ออกมาฝึกขับรถนะครับวิธีการเลี้ยวนะครับ เมื่อเมื่อเพื่อนๆออกมาขับใหม่ๆเนี่ยความเร็วมันจะไม่เยอะครับ อย่างตอนนี้นะครับ ความเร็วมันจะอยู่ไม่ไม่เยอะครับประมาณนี้ห้าหกกิโลเมตรเมื่อเพื่อนๆออกมาฝึกหัดขับรถนะนะครับครั้งแรกเลย ก็ขับไม่เร็วนะครับ อย่างด้านหน้านะครับเป็นฟุตบาทแล้วก็มีต้นไม้ใช่ไหมนะครับกระจกมองข้าง เลยใช่ไหมครับพอเลยพุ่มไม้ปุ๊บเราหมุนครับหมุนโค้งตามทางเลยครับโค้งตามทางปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วพอรถตั้งตรงคือล้อตรงครับอ่านะครับเดี๋ยวผมจะไปเลี้ยวขวาด้านหน้านะนะครับด้านหน้าที่เป็นกรวยแล้วก็เป็น ต้นไม้นะครับเราจะให้กรวยนะครับ เป็นตัววัดกับกระจกมองข้างของเรานะครับกระจกมองข้างเลยกรวยเมื่อไหร่นะครับ เลยปุ๊บหมุนครับ โค้งมาครับโค้งมานะครับ ปึ๊บนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นเสานะครับ กระจกมองข้างเลยเสานะนะครับ ปึ๊บแล้วหมุนครับโค้งมานะครับต้องขอโทษด้วยนะครับมุมกล้องมันไม่มันกว้างไม่พอนะนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับเลยเสาฝั่งขวาครับเลยเสานี้นะนะครับ เลยแล้วหมุนครับ โค้งมาครับ ดึงโค้งมาครับอ่านะครับ แล้วพอรถตั้งตรงครับทยอยคืนนะครับอ่าแบบนี้ครับ เวลาเพื่อนๆออกมาฝึกขับรถนะนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะออกทางฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะออกทางฝั่งซ้ายนะนะครับคือกระจกมองข้างเลย ฟุตบาทตรงนี้นะครับ เลยแล้วหมุนเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับเลยแล้วหมุนครับ หมุนโค้งมาครับโค้งมา ตามทางนะครับวิ่งตรงมาก่อนนะครับ วิ่งตรงมาก่อนแล้วก็กระจกมองข้างนะครับเลยพุ่มไม้ตรงนี้แล้วเราจะเลี้ยวขวานะนะครับ วิ่งตรงมาครับกระจกมองข้างนะครับเลยหรือยังครับอ่า เลยปุ๊บเลี้ยวขวาปั๊บครับโค้งมาครับ รถจะโค้งเข้ามาพอดีเลยนะครับอ่านะครับเราก็ขับตรงไปได้เลยนะครับ บางคนก็จะถามพี่ตั้มครับเอ่ออย่างนี้ รถ เราขับออกมาฝึกขับอย่างเงี้ยกระจกมองข้าง เลยอย่างนี้ใช้ได้ตลอดเลยไหมนะครับทุกความย่าน ทุกย่านถี่ความเร็วนะครับคืออย่างนี้นะครับถ้าเราขับรถช้าๆขับรถในซอยขับรถตามสถานที่ต่างๆที่มันไม่ได้ไม่ได้ใช้ความเร็วมาก เราจะใช้กระจกมองข้างเลยและหมุนครับแต่ผมมีอีกทริคหนึ่งครับก็คือรถที่มีความเร็วระดับหนึ่งผมจะใช้อีกทริคหนึ่งครับนั่นก็คือโคนเสา เอ นะครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมอธิบายให้เพื่อนๆฟังเข้าใจนะนะครับ เวลาเราขับรถมาด้วยความเร็วเนี่ยนะครับ ปุ๊บเราก็จะเบรกนะครับ ความเร็วก็ยังมีอยู่ ถ้าเรารอให้กระจกมองข้างนะครับเลยแล้วรถมันบานออกไป มันก็จะช้านะครับ แต่ถ้ารถมีความเร็วเราจะหมุนพวงมาลัยตอนที่เสา เอ ถึงจุดที่เราจะต้องเลี้ยวพอเราเลี้ยวปุ๊บรถที่มันมีความเร็วใช่ไหมฟืบ กระจกมองข้างเราก็จะถึง ตรงส่วนที่เราจะต้องเลี้ยวพอดีนะครับเพราะรถมันมีความเร็ว นะครับมันคือการหมุนเผื่อหมุนหมุนดักไว้รอนะครับเมื่อนะครับจังหวะที่กระจกไอ้โคนเสา เอ ถึงใช่ไหมครับเราก็หมุนพวงมาลัยรอครับ พอรอปุ๊บนะครับพอได้มาปุ๊บกระจกมองข้างมันเลยพอดีครับเห็นไหมครับจะประมาณนี้สำหรับรถที่มีความเร็วนะนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆออกมาฝึกขับช้าๆนะครับ ออกมาฝึกช้าๆนะครับ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนได้เลยครับอ่าไม่ว่าเพื่อนๆจะออกจากซอยนะครับออกจากซอยออกจากซองนะครับ ขณะที่เราจอดรถอยู่นะครับ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนได้เลยใช้เทคนิคนี้ได้เลยแต่เมื่อเพื่อนขับรถมีความเร็วระดับหนึ่งนะครับอาจจะความเร็วสักสิบกิโลเมตรขึ้นไปราวนี้ครับ แล้วรถมันมีความเร็วเราจะใช้โคนเสา เอ ในการกะระยะครับนี่คือทริคของผมเลยที่ผมใช้สอนนักเรียนนะครับ เพราะว่า เวลาเราเลี้ยวรถนะเราเลี้ยวรถปุ๊บ รถมันมีความเร็ว เราก็จะใช้โคนเสา เอ เนี่ยเป็นตัวจับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะ เมื่อโคนเสา เอ ถึงปุ๊บเลี้ยวครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีละฝั่งนะครับเริ่มจากฝั่งขวาก่อนนะผมจะอยู่ผมจะเลี้ยวขวาตรงด้านหน้านะตรงนี้นะครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะนะครับผมดูครับรถถ้าเป็นปกติเลย รถเคลื่อนที่ช้าๆแบบนี้ประมาณหกกิโลเมตรกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ อย่างนี้ปกติเลยครับ ปกติเลยใช้ความเร็วปกติเลย แล้วทีนี้นะครับผมจะลองเพิ่มความเร็วครับ ความเร็วตอนนี้วิ่งไปยี่สิบ ปลายๆนะครับ สามสิบต้นๆแล้วนะครับปึ๊บนะครับแล้วผมแตะเบรกครับ กระจก อ่าเสาเอถึงปึ๊บผมหมุนขวาไว้รอครับปึ๊บเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะนะครับเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านหน้านะครับผมจะวิ่งมาด้วยความเร็วนะ ฝั่งขวามือนะครับดูฝั่งขวามือก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งซ้ายฝั่งขวามือก่อนนะครับ ผมจะเอ่อเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับอ่าเลี้ยวขวาด้านหน้านะนะครับ เสาเอเลยปุ๊บหมุนเลยครับ หมุนปุ๊บนะครับ อ่าเห็นไหมครับพอเสาโคนเสาเอเนี่ยในตำแหน่งที่เรามองเนี่ยมันเลยปุ๊บหมุนปั๊บเลยพอหมุนปั๊บปุ๊บ ช่วงที่หมุนเนี่ย รถมันมีความเร็วอยู่ดังนั้นกระจกมองข้างก็จะเลยพอดี มันก็จะทำให้เรานะครับเลี้ยวได้ตรงเป๊ะเลยนะถ้าเรามีความเร็วแล้วเรามารอให้กระจกมองข้างเลยปุ๊บ มันบานออกครับเห็นไหมครับ มันบานออกไปทางนู้นเลย ดังนั้นถ้ารถมีความเร็วนะครับ ถ้ารถมีความเร็ว ใช้กระจกมองข้างไม่ได้แล้วนะครับนี่แหละครับที่ผมสอนแล้วมีคนก๊อปปี้ให้ผมไปนะครับแล้วไปสอนผิดๆถูกๆนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุนะนะครับผมละ แม่ไม่อยากจะพูดเลยครับ นะครับคือถ้ามีความเร็วต่ำกว่าสิบกิโลเมตรเนี่ยนะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนได้เลยนะครับแต่ถ้าความเร็วสิบกิโลเมตรขึ้นไปนะครับเราจะใช้โคนเสา เอ นะครับโคนเสา เอ เลยปุ๊บหมุนปั๊บนะครับแล้วมันจะประจวบเหมาะกับกระจกมองข้างเลยพอดีเลยนะครับพอเลยพอดีปุ๊บเนี่ยมันจะเลี้ยวได้ทันทีเลยนะครับมันจะเข้าได้เลยเพราะว่าช่วงที่เราเลี้ยวเนี่ยมันรถมันมีความเร็วใช่ไหมดังนั้น พอเสา เอ นะครับเสา เอ เลยนะครับเสา เอ เลยปุ๊บเราหมุนปั๊บ จังหวะที่หมุนเสร็จพอดีกำลังหมุนช่วงกำลังหมุนเนี่ยกระจกมองข้างมันก็อยู่ในตำแหน่งที่มันเลยส่วนที่เราจะวัดพอดีดังนั้นมันจะเข้ากันเหมาะเหม็งอย่างพอดีเลยครับอ่ะอันนี้คือจุดที่เพื่อนๆมือใหม่หัดขับต้องระวังนะครับก็คือมีสองจุดนะก็คือความเร็วต่ำแล้วก็ความเร็วรถที่มีความเร็วนะครับถ้ารถที่มีความเร็วเราก็ใช้โคนเสา เอ เนี่ยเสา เอ เนี่ยกะระยะเลยว่าเลยปุ๊บหมุนปั๊บเลยถ้าเรามีรถมีความเร็วแล้วเราใช้กระจกมองข้างเลยปุ๊บเนี่ย มันจะบานออกไปทำให้วงเลี้ยวกว้างนะครับรถมีความเร็วแล้วใช้กระจกมองข้างในการวัด มันก็จะ รถจะบานออกไปเองนะครับรถจะบานออกด้านข้างทำให้รถ ตีวงกว้างออกไปดังนั้น วิธีที่เราจะแก้ก็คือใช้โคนเสา เอ นี่เป็นตัวบอกเลย เลยปุ๊บหมุนปั๊บ ในสำหรับรถที่มีความเร็วนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายมือกันครับว่า เราใช้เทคนิคเดียวกันได้ไหมไปดูกันครับ ทั้งฝั่ง ทั้งฝั่งซ้ายเหมือนกันนะครับเราจะใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะครับ ถ้ารถเคลื่อนที่ช้าๆนะครับ รถเคลื่อนที่ช้าเราจะใช้กระจกมองข้างนะครับเลยแล้วหมุนนะครับแต่ถ้ารถมีความเร็วระดับหนึ่งนะครับประมาณสักสิบ สิบห้า ยี่สิบกิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยเราก็จะใช้โคนเสา เอ เนี่ยเป็นตัวกะระยะเหมือนกันครับเริ่มจากช้าๆก่อนนะครับด้านฝั่งซ้ายมือนะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับมันจะเป็นแนวฟุตบาทใช่ไหมนะครับกระจกมองข้างนะครับ เลย ปึ๊บอ่ะเลยแล้วหมุนครับ พอโค้งมาปึ๊บนะครับ อ่าประมาณนี้ครับพอโค้งมาปึ๊บรถตั้งตรงคือล้อตรงนะครับ ฝั่งซ้ายครับเห็นไหมตรงเสาครับกระจกมองข้างเลยเสาแล้วหมุนครับ โค้งมาเลยครับ หมุนโค้งมาเลยครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับพอรถจะตั้งตรงปุ๊บคือล้อตรงครับ อ่าแบบนี้เลยครับ ตรงไปครับด้านหน้าเดี๋ยวเราทดลองนะครับขับรถช้าๆก่อน เดี๋ยวรอบหน้าเราจะขับรถเร็วๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับ อ่าดูนะครับ ขับรถมาปุ๊บนะครับเบรกช้าๆก่อนนะครับรถเคลื่อนที่ช้าๆนะครับ รถเคลื่อนที่ช้าๆวิ่งมาช้าๆรถตามกันมานะครับเราก็ให้กระจกมองข้างนะครับเลยนะเห็นพุ่มไม้ไหมนะครับดูพุ่มไม้นะพอเลยพุ่มไม้ปุ๊บนะครับหมุนปั๊บครับ ฟืบโค้งมาได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าด้านข้างจะคู่ฟุตบาทนะนะครับกระจกมองข้างนะครับเลยเลยเสาปุ๊บหมุนเลยครับ โค้งมาเลยครับปั๊บนะครับเห็นไหมครับพอโค้งมาคือล้อตรงขับรถไปตรงๆได้เลยอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเพิ่มความเร็วดูครับนะครับ กระจกมองข้าง เลยไม่ได้แล้วนะต่อไปเราใช้โคนเสา เอ เลยครับ วิ่งตรงมาครับรถมีความเร็วระดับหนึ่งครับประมาณยี่สิบต้นๆนะนะครับแต่เบรกครับ โคนเสา เอ ถึงปุ๊บหมุนครับ หมุนครับปึ๊บเห็นไหมครับอ่านะครับ ค้างไว้อันนี้ช้าหน่อยกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับด้านหน้าครับ รถมีความเร็วระดับหนึ่งนะรถมีความเร็วระดับหนึ่งนะครับวิ่งตรงมาผมจะเพิ่มความเร็วนะครับตอนนี้สามสิบต้นๆแล้วนะครับ เบรกช้าๆครับนะครับ โคนเสา เอ เลยปุ๊บหมุนปั๊บครับ โค้งมาปุ๊บนะครับตอนนี้รถช้ากระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับอ่านะครับแบบนี้เลยครับ อ่านะครับเพื่อนๆลองนำไปใช้ดูครับ สอง อ่าสองระดับนะครับก็คือถ้ารถเคลื่อนที่จะช้ากระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับแต่ถ้ารถมีความเร็วเราใช้โคนเสา เอ นะครับ พี่ตั้มครับผมมีคำถามครับเราต้องนั่งจ้องเลยไหมครับหรือว่ายังไงครับอ่าจริงๆเอาความรู้สึกเอาเลยนะนะครับ พอมันผ่านมาปุ๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เลยแล้วก็หมุนได้เลยนะครับใช้ความรู้สึกเอาครับ มันจะมานั่งเป๊ะปั๊บ นั่งวัดปุ๊บไม่ได้หรอกครับนะครับ มันแบบพี่ตั้มครับ ห่างไปสองมิลไม่ได้ครับผมเลี้ยวไม่ได้ครับไม่ถึงขนาดนั้นครับ เราเราเอาคร่าวๆครับนะครับเพราะว่ารถมันมีความเร็วเราก็จะเอาประมาณหนึ่งกะประมาณหนึ่งพอให้รถมันพ้นนะครับ แล้วก็เอาความรู้สึกเราก็จะมองว่ามันพ้นถ้ามันพ้นปุ๊บมันผ่านแน่นอนครับอ่ะปุ๊บนี่ครับประมาณนี้ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆแล้วกันนะครับเวลาเพื่อนๆขับรถนะจำไว้เลยมีสองระดับครับก็คือ ความเร็วช้าแล้วก็รถที่มีความเร็ว รถที่มีความเร็วเราจะใช้โคนเสา เอ เป็นตัววัด เสา เอ เลยปุ๊บแล้วหมุนเลยนะครับแต่ถ้ารถช้าเคลื่อนที่ช้าๆไหลเรื่อยๆออกจากซอยหรือว่าอะไรยังไงกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอยแคบซอยน้อยซอยเล็กซอยน้อยเลี้ยวได้หมดเลยนะครับการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับใช้เทคนิคนี้ได้เลยรถมีความเร็ว รถไม่มีความเร็วเคลื่อนที่ช้าๆกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนรถมีความเร็วระดับหนึ่งนะครับใช้โคนเสา เอ เป็นตัววัดนะครับนี่คือเทคนิคเลยนะครับที่ผมใช้สอนนักเรียนแล้วก็นำมาบอกให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับสถานการณ์ที่เราจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขับรถแล้วเริ่มขับรถได้แล้วนะครับกลัวการเลี้ยวเลี้ยวไม่พ้นเลี้ยวด้านข้างไปครูดเลี้ยวด้านหน้าไปครูดนะครับลองเมื่อดูคลิปนี้แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่ยังสับสนตรงส่วนไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับใครดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ด้านล่างบอกผมด้วยนะว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆใหม่ๆใครที่ยังไม่ได้จอยเข้ามานะครับกราบเรียนเชิญกับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้กดปุ๊บมันก็จะไปหน้า Facebook กลุ่มนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดจอยหรือกดเข้าร่วมเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ